เอ้ยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับไปทำ quest โดโจตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนถึงขั้นที่แปดเลย ในคลิปเดียวนะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปแบบเปิดดูหลายคลิปนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นฉบับที่สมบูรณ์แบบแล้ว เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาที่แบบเฮ้ยทำไม quest เสร็จเองเฮ้ยทำไมทำตามแล้ว quest ไม่เสร็จนะครับ ก็นั่นแหละจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ด้วยครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องมีหมัดมังกร วี สอง นะครับมาร์ทห้าร้อยแต่ไม่ต้องมีในตัวก็ได้ครับ ทุกคนจะเล่นหมัดอะไรก็แล้วแต่เลย ขอแค่มีมังกร วี สอง มาร์ทห้าร้อยแค่นั้นแหละ แล้วก็มารับ quest โดโจครับ นี่กลับไปตัวนี้นะ พอทุกคนกดคุยนะครับ quest แรกเนี่ยที่มันให้ไปทำอ่ะ มันจะให้เราเนี่ยไปตีมอน ยี่สิบ ตัว แล้วก็จะต้องมีเลเวลห่างกับเราเนี่ยไม่มากแล้วก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย เลเวล ยกตัวอย่างเช่นผมเลเวล สองพันห้าร้อย ผมตีมอนได้สูงสุดคือเลเวล สองพันหกร้อย แล้วก็ต่ำสุดเนี่ย สองพันสี่ร้อย นอกเหนือจากนั้นน่ะตีไปภารกิจก็ไม่เสร็จครับ คือเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ขึ้นนะทุกคน เราเนี่ยจะต้องเก็บให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็นั่นแหละตีประมาณ ยี่สิบ ตัวครับ ถ้าเอาให้ชัวร์เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ ตัว แล้วก็ถ้าใครที่เลเวลเยอะแล้วเนี่ยก็ให้ไปตีที่เกาะทิกิครับ ประมาณนั้น หลังจากเราตีจนพอใจแล้วนะครับ ก็กลับมาส่งภารกิจ ทีนี้เราก็จะได้สายคาดเอวสีขาวนะครับ มาเป็นของรางวัล สายคาดเอวเนี่ยมันจะเป็นตัวเช็คอินครับ ก็คือเหมือนเป็นการบอกว่าเราเนี่ยเสร็จถึงภารกิจขั้นไหนแล้ว เพื่อให้เราเนี่ยไม่ลืมนะทุกคน แต่ว่ามันก็บวกให้ครับ บวก stat ได้ แต่มันบอกนิดเดียว จริงๆคือแบบมันไม่ได้เอาไว้ใส่อะ คือมันเอาไว้บอกเฉยๆอะว่าเราเสร็จถึงขั้นไหน แค่นั้นแหละ ต่อไปเนี่ยเราก็รับภารกิจที่สองมาได้เลยครับ ภารกิจที่สองเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่ Sea Event ก็คือให้เราไปตีพวกปลาปิรันย่า ฉลาม เรืออะไรประมาณนี้ แต่มันไม่นับเจ้าทะเลนะทุกคน ย้ำนะครับว่าไม่นับเจ้าทะเล แล้วก็เรือลำหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีเรือประมาณ ห้า ลำครับ ภารกิจก็จะสำเร็จ แต่แนะนำว่าเจออะไรก็ตีให้หมดเลย แต่เจ้าทะเลเนี่ยมันจะไม่นับนะทุกคน ก็ เอ่อตีจนถึงจุดจุดหนึ่งอะจนกว่าทุกคนจะพอใจนะครับ คิดว่าภารกิจมันน่าจะเต็มร้อยละ ก็กลับมาส่งภารกิจได้เลย ทีนี้เราก็จะได้สายคาดเอวที่เป็นสายคาดเอวสีเหลืองมา เท่ากับว่าเราเนี่ยเสร็จภารกิจที่สองแล้ว ต่อไปครับก็จะเป็นภารกิจที่สาม ภารกิจที่สามเนี่ยง่ายมากครับ ก็ให้เราเนี่ยไปเทรดผลปีศาจกับใครก็ได้ ผลอะไรก็ได้ครับ หลังจากที่เราเนี่ยเทรดผลปีศาจสำเร็จแล้ว ก็ให้เรากลับมาส่งภารกิจกับตัวเดิมเลยครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือสายคาดเอวสีส้มนะทุกคน หลังจากที่เราได้สายคาดเอวสีส้มมาแล้วเนี่ย มันจะต้องรอ cooldown สิบสอง ชั่วโมงครับ เพราะถ้าทุกคนคุยอ่ะ มันจะเขียนว่า tomorrow ก็คือให้กลับมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ แต่ทีเนี้ยมันไม่ต้องรอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แค่ สิบสอง ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยทำตอนเที่ยงวันนะ ก็คือตอนเที่ยงนั่นแหละ เราจะทำได้อีกทีหนึ่งเนี่ย ก็คือตอนเที่ยงคืนครับ หลังจากที่เรานะครับ รอจนครบ สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ เราจะกลับมารับ quest ภารกิจที่สี่ได้ครับ ภารกิจที่สี่เนี่ยให้เราทำอะไร ก็ให้เรานะครับ กลับไปที่ Sea Event ไปถึงทะเลเขตที่หก อยู่เป็นเวลา สอง นาทีนะทุกคน ถ้าเอาชัวร์ๆเลยเนี่ย ภารกิจเสร็จแน่ๆนะครับ อยู่สัก ห้า นาทีครับ ก็อยู่โดยที่เราอาจจะตายก็ได้นะ แต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะนับแล้วครับ ตั้งแต่เราเข้าไปในทะเลเขตที่หกแล้ว หลังจากเราไปอยู่ได้สัก ห้า นาทีแล้วใช่ไหม จริงๆอ่ะ สอง นาทีก็ได้ แต่เอาชัวร์ไง ห้า นาทีครับ แล้วก็กลับมาส่งภารกิจ พอส่งภารกิจเนี่ยเราก็จะได้สายคาดเอวสีเขียวมาครับ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจที่ห้าครับ ภารกิจที่ห้าเนี่ย อันนี้ก็ง่ายครับ ก็คือให้เพื่อนเนี่ยหรือใครก็ได้โยนผลปีศาจให้เราครับ แล้วเราก็เก็บผลมา ผลอะไรก็ได้นะทุกคน หรือเราจะไปรอที่แมนชั่นก็ได้ครับ บางคนเขาสุ่มได้ผลเกลือมาเนี่ย เขาอาจจะโยนทิ้ง เราก็ไปเก็บมา ก็คือภารกิจมันก็จะผ่านเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับกลับมาส่งภารกิจ เราก็จะได้สายคาดเอวสีฟ้ามาเป็นของรางวัล พอเราได้สายคาดเอวสีฟ้าแล้วใช่ไหมครับ มันปลดอะไรบ้าง มันก็จะปลดการอัปเกรด Dragon Talon ครับ ก็คือหมัดมังกร วี สอง นั่นแหละ มันจะสามารถอัปเกรดได้ นี่ ก็คือใช้ลูกไฟ Ember ในการอัปเกรดครับ สำหรับลูกไฟ Ember เนี่ย มันก็จะเหมือนกับการเก็บไฟของคิซึเนะเลย แค่ว่ามันคนละสีครับ นี่ อันนี้ แล้วก็สำหรับลูกไฟ Ember ใช่ไหม ก็ให้เราเนี่ยมารับ quest กับไอตัวนี้ครับ แล้วก็กดไปที่หัวข้อแรก มันจะสุ่มภารกิจให้เรา ภารกิจเนี่ยมันจะ random วนอยู่ประมาณสาม quest quest แรกก็คือตีต้นไม้สิบต้นครับ มันก็จะมีลูกไฟ Ember เนี่ยลอยออกมาสามดวง ก็ให้เรานะครับทำการเก็บ แล้ว quest หนึ่งเนี่ยจะได้สูงสุดแค่สามดวงเท่านั้นนะ ก็ถ้า quest เสร็จแล้วก็ต้องกลับไปรับ quest ใหม่ ทีเนี้ยไอ้ quest สาม quest ที่มันให้วนนะครับ แต่มันจะ random นะ ก็ตีต้นไม้สิบต้น แล้วก็เห็นไหมทุกคน มันจะมีมอนที่มีชื่อว่าเวนอมครับ เนี่ยก็ตีสามตัวเนี้ย แล้วก็จะมีอีก quest หนึ่งก็คือ Hydra Enforcer ครับ ก็ตีสามตัวเหมือนกันนะ อ่ะก็แล้วแต่เลยว่าทุกคนเนี่ยจะได้ quest อะไรครับ พอเราได้ลูกไฟ Ember มาปุ๊บ เราก็เอามาอัปเกรดได้เลย นี่ผมอัปเกรดให้ดูครับ skill Z เนี่ยผมยังไม่ได้อัพนะ แต่เดี๋ยวผมอัพเลยครับ อ่ะ เห็นไหม แล้วก็อันต่อไปเนี่ยกดอัปเกรด มันก็จะใช้ เจ็ด Ember ครับ ก็จะเป็น skill X อ่ะ ทำวนไปเรื่อยๆ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่ห้าครับ ภารกิจที่ห้าเนี่ยมันจะให้เราไปตี Elite Pirate เราจะต้องตี Elite Pirate สามตัว แต่ว่าหนึ่งตัวเนี่ยจะต้องรอ cooldown สิบนาทีครับ ก็คือตีตัวที่หนึ่งจบจะต้องรอสิบนาทีในการไปรับ quest แล้วก็ไปตีตัวที่สอง สรุปเนี่ย quest เนี่ยจะต้องทำประมาณครึ่งชั่วโมงครับ อืม โดยประมาณนะ แต่ยังไงเนี่ยก็น่าจะเกือบเกือบ อ่า สี่สิบห้าสิบ นาทีอยู่ละประมาณนี้ สำหรับจุดในการรับ quest Elite Pirate นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย warp ไปที่เกาะกลาง แล้วก็ไปคุยกับแมวครับ พอเราคุยกับแมวเนี่ย มันก็จะใบ้ให้เราว่าไอมอนที่เราจะต้องไปตีเนี่ยมันอยู่เกาะไหน แล้วก็ไปดูที่ quest ครับว่าไอมอนตัวเนี้ยมันชื่ออะไร ก็ให้ทุกคนนะครับไปที่เกาะ แล้วก็ไปหาไอมอนที่มันให้เราไปตีเนี่ยอยู่ในเกาะนั่นแหละทุกคน คืออยู่แน่ๆครับ แต่ต้องหาให้เจอนะ หลังจากหาเจอเนี่ยเราก็ตีเลยครับ อ่ะ เราก็จะเสร็จละ เปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่ม เราก็จะต้องทำอย่างเงี้ยครับ สามตัว หลังจากที่ทุกคนนะครับตีจนครบ สามตัวละ ทุกคนเนี่ยก็กลับมาส่งภารกิจครับ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือสายคาดเอวสีม่วง แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเก็บกระดูกไม่ได้ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าใครเคยเจอไหม ก็ถ้าทุกคนนะครับเก็บกระดูกไม่ได้เนี่ยแสดงว่าอาจจะยังปลดไม่ถึงขั้นนี้นะ ขั้นที่แบบได้สายสีม่วงมานะครับ เนี่ยขั้นเนี้ยถ้าทุกคนนะครับยังไม่มีสายสีม่วงแล้วเก็บไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะยังไม่ถึง quest เนาะ แล้วก็ถึงสายสีม่วงแล้วนะครับปลดอะไรให้เราบ้าง ให้เราเนี่ยไปที่แมนชั่นครับ แล้วก็เข้ามาในห้องนี่ห้องนี้เลย อ่ะ กดไปที่ออร่าครับ ตอนแรกอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะมันจะล็อกอยู่ แต่ตอนเนี้ยมันปลดล็อกแล้วครับทุกคน ก็แค่นี้เลยนะ สิ่งที่มันปลดล็อกมาให้ หลังจากที่ทุกคนนะครับ ได้สายคาดเอวสีม่วงมาละ เราก็จะต้องรอ cooldown อีก สิบสอง ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราทำครบไปแล้ว สาม ภารกิจใช่ปะอ่ะ ก็นั่นแหละครับ รอ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากเรารอครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราก็มารับภารกิจที่ เจ็ด ได้เลยครับ สำหรับภารกิจที่ เจ็ด เนี่ยก็คือให้เรานะครับกลับไปที่ C Event อีกแล้วนะ ไปล่าบอสเลือดแสนห้าครับ แต่เราจะต้องตีคนเดียวนะ ผมไม่แน่ใจว่าให้เพื่อนช่วยได้ไหม อันดับแรกเนี่ยลองให้เพื่อนช่วยดูก่อนครับ แล้วถ้าภารกิจมันไม่สำเร็จเนี่ย ก็อาจจะต้องโซโล่เอง แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีครับ ก็คือไปหาเจ้าทะเลที่เกิดพร้อมกัน สาม ตัว แล้วก็ตีนะ แต่ทุกคนเนี่ยจะต้องได้ครบ สาม ตัว แต่ถ้าได้แค่ สอง ตัวในนั้นเนี่ย ภารกิจอาจจะไม่สำเร็จ แล้วก็ถ้าถามว่าไปตีเจ้าที่มันเกิดตัวเดียวให้ครบ สาม ตัวได้ไหม ต้องบอกว่าไม่ได้ครับ มันไม่นับ หลังจากที่เรานะครับไปตีบอสเลือดแสนห้ามาละ หรือว่าไปตีเจ้าทะเลที่เกิดพร้อมกัน สาม ตัวมาแล้วนะครับ ก็กลับมาส่งภารกิจ ทีเนี้ยเราก็จะได้สายคาดเอวสีแดงมาครับ อ่ะ หลังจากเราได้สายคาดเอวสีแดงอันนี้มาแล้วใช่ไหมทุกคน เราก็ นี่เลยครับ มาที่ตัวนี้ มันจะปลดล็อกในการ craft อาวุธให้ครับ ก็คือจะมีหอก แล้วก็มีปืนครับ นี่ครับ ปืนก็จะอยู่นี่ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ถึงขั้นนี้แล้ว แต่ยังเก็บไข่มังกรไม่ได้เนี่ย อาจจะต้องไปทำขั้นที่แปดก่อนนะ มันถึงจะเก็บไข่มังกรได้ครับ สำหรับ quest ที่แปดนะครับ ก็เราเนี่ยจะต้องไปหาอีเวนต์ภูเขาไฟทุกคน แล้วก็จะต้องเก็บกระดูกมาให้ได้สามชิ้นครับ แล้วก็กลับมาส่งภารกิจแค่นั้นเลย แต่ทีเนี้ยผมขออธิบายนิดนึงก็คือไอ้เกาะเนี่ยเรา craft โคมไฟหรือไม่ craft ไปก็ได้นะ มันก็จะเจอเกาะเหมือนกันครับ ไปกี่คนก็เจอเหมือนกัน คนเดียวก็เจอ โคมไฟเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อทำให้เราเจอเกาะง่ายขึ้นแค่นั้นเลยครับ แต่ไม่ได้มีผลอะไรกับ quest นะ quest จริงๆเนี่ยเราจะต้องไปเก็บกระดูกให้ได้สามชิ้นครับ แค่นั้นเลยทุกคน สำหรับอีเวนต์ภูเขาไฟเนี่ยเล่นยังไงใช่ไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยแบ่งเป็นสองทีมครับ ไป อ่าอุดรอยรั่วภูเขาไฟทีมหนึ่ง แล้วก็กันบอสนะครับ ที่มันจะมาตีหัวกะโหลกของเราเนี่ยอีกทีมหนึ่ง จนหมดเวลานะ พอครบเวลาเนี่ยมันก็จะมีกระดูกนะครับ เด้งออกมา ซึ่งเราก็จะต้องแย่งกันเก็บ ก็เก็บมาให้ได้นะทุกคน สามชิ้น แต่ถ้าเก็บไม่ครบไม่เป็นไรครับ เราก็แค่มาหาเกาะใหม่ แล้วก็กลับมาเก็บใหม่นะ เออ เพราะว่ามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไง คือถ้าเก็บไปแล้วสองชิ้นน่ะ ครั้งต่อไปนะครับ เราก็มาเก็บเพิ่มอีกชิ้นเดียว แค่นั้นเลย หลังจากที่ทุกคนนะครับทำเสร็จแล้วมาส่งภารกิจ ทุกคนนะครับก็จะปลดล็อกสายคาดเอวนะครับ ที่เป็นสีดำมา นี่เลยครับ เป็นขั้นสุดท้ายแล้ว อ่ะ ทีนี้มันปลดล็อกอะไรให้เราบ้างครับ ก็จะสามารถคุยกับ Dragon Wizard ได้ Dragon Wizard เนี่ยเอาไว้ทำเผ่ามังกรครับ ก็นั่นแหละ ทุกคนจะต้องเสร็จ quest โดโจ ตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งจนถึงขั้นที่แปดก่อนนะ เราเนี่ยก็จะสามารถทำเผ่ามังกรได้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างกับการทำ quest โดโจทั้งหมด แปด ขั้น ผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้เป็นข้อมูล final ที่สุดแล้วครับ คือแบบก่อนหน้านี้อาจจะมีผิดพลาดบ้างเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็ถ้าทุกคนนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย